สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขออยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้จะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า เงียบๆแบบนี้ เขามีใครซ่อนอยู่ไหม ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อน เมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะ ว่าคนที่เพื่อนๆนึกถึงถามถึงเนี่ยเขามีใครแอบซ่อนอยู่ไหม หรือว่า เขาอยู่คนเดียว ขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะคะ ดูเหมือนมีไพ่การงานขึ้นนะ มีไพ่การงานเกิดขึ้น ได้รับงานอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีการที่แบบว่างานท้าทายความสามารถของเขาก็ได้ เขาว่า มีคนที่เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่ง อาจจะ ไม่ได้ทำงานนอกบ้านก็ได้ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน หรือว่าอาจจะมีธุรกิจ หรือว่า คือทำอะไรในครอบครัว ไม่ได้ออกไปทำนอกบ้าน เป็นแม่บ้านพ่อบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ มีธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในบ้านอะ หรือว่าเขาไม่ต้องลำบากตากตามทำงานก็ได้ คนที่คุณนึกถึงถามถึงก็หาให้กินให้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ ตอบคำถามตาม topic นะคะ ว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงเห็นเงียบๆแบบนี้เขามีใครซ่อนอยู่ไหม มี แต่ว่าไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตน ก็คือว่าถูกใจก็คบ ไม่ถูกใจหรือว่ามองเหมือนเขาจะจับอะไรอย่างนี้ก็พร้อมชิ่ง ไปเลย ไม่สนใจเก็บเสื้อผ้าจะใส่กระเป๋าหรือไม่ก็เดี๋ยวไปเอฟเอาที่อื่น ไม่เอานะไม่อยู่ ไม่อยากที่จะมีพันธะผูกพัน แล้วก็อยากจะอ่อยไปเรื่อยเฟิดไปเรื่อยอย่างนี้ เขาก็จะมีปัญหากันทะเลาะกัน มีปัญหาแบบว่ากุ้มอกกุ้มใจร้อนๆแบบว่าเอ้ยอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไป ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาถามว่าแล้วคนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ย เขา รู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไงในตอนนี้ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงคุณเงียบนิ่งไปใช่ไหมหรือว่าเขานิ่งเงียบไป ต่างฝ่ายต่างนิ่งก็ได้นะ รู้สึกยังไง รู้สึกว่าเขาเนี่ย ก็ประเภทที่มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจ แต่เขา ก็มีความครุ่นคิด คือเห็นเขาเงียบๆนิ่งๆก็ไม่ใช่แปลว่าเขาละเลยหรือว่าเอ้ยไม่สนใจเขาว่าอยากจะมาหาคุณแต่เขา มีนู่นนี่นั่นหรือว่า เป็นเรื่องที่เขาจะต้องเดินทางหรือว่ามีงานเข้ามาขวางหรือว่า เขาเนี่ยต้องออกภาคสนามหรือว่าทำงานไม่ได้หยุดอยู่กับที่ไม่ได้มีเวลาที่จะมาหาคุณสักเท่าไหร่แต่เขาเนี่ยอยากมาหาคุณ เขาอยากมาหาคุณ แต่ว่า มันมีงานเข้ามาทำให้เขา ต้องเคลียร์เรื่องงานก่อน รู้สึกอยากมาหาคุณน่ะถ้าวาร์ปได้วาร์ปมาแต่ว่าดูเหมือนลูกน้องเขานี่น่าจะโหดโหดดุดุหน่อย หรือไม่ก็ หน้าตาเขาก็เหมือนกับลูกพี่เขาก็ได้ เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่ออยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณใหม่ อยากขอโอกาสแล้วก็อยากให้คุณหยิบยื่นหรือว่า อยากจะบอกว่า คุณเป็นดาวประดับใจเขาอย่างนี้แต่อีกใจหนึ่งก็มองว่า ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณกับเขาอ่ะมันจบไปแล้ว ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายแล้วก็ อยากให้ปล่อยกันไปอ่ะไปมี ชีวิตเริ่มต้นอะไรใหม่ มองเหมือนเขาสับสนเนาะว่าเขาอยากเริ่มต้นแล้วเขาก็ อยากจบ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่เลยอาจจะมีการจบจากกันไปแล้วหรือเปล่า เราขอไพ่สรุปนะว่าสรุปแล้วเขาอะจะยังไงจะไปต่อกับคุณหรือว่าจะรู้สึกยังไงก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เขาไม่อยากทำอะไรยัง คิดไม่ตก ได้แต่นิ่งเงียบไปก่อน อ๋อ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าเขาอะมีนี่ไง สาวๆในฮาเลมหรือว่ามีหนุ่มๆในฮาเลมก็ได้ในสต็อกอย่างเงี้ยค่ะ กินเที่ยวดื่มสังสรรค์เฮฮา ก็ มีคนเข้ามาในชีวิต ก็อย่างที่บอกอะ ถ้าถูกใจก็โอเคคบกันต่อถ้าไม่ถูกใจก็ชิ่งถ้าถูกใจนี่ก็จะเป็นคนที่ รูปร่างดีๆสูงๆ ผมยาวหุ่นเพรียวแล้วก็คนคนนี้ ออกแนว หน้าตาดี เขาไปเจอดีเข้าก็คือไปเจอคนที่ มีความสุขสำราญแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกิจการการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีอาจจะไปเจอกันในที่ที่แบบว่าเอ้ย อยู่ๆก็ได้เจอกันมีโอกาสได้เจอกันนะแล้วอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะพบเจอกันเรื่องงานก็ได้แล้วมันทำให้เขาเนี่ยพัฒนากันไปแบบว่าเจอกันบ่อยๆแล้วก็ไป พากันไป อะไรเนี่ยไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่ามีการเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดเจอแบบนี้ดีๆอ่ะ ออกแนว ไฮโซไฮซอสแต่ถ้าเกิดเซล้มไม่เอาเอาเซเลบ <laughs> แบบนี้แหละ ก็พร้อมไปต่อกันแต่ถ้าเกิดแบบโอ๊ย ไม่ค่อยมีฐานะหน่อยก็ มันขึ้นอยู่กับความพอใจของ ตัวของคนที่คุณนึกถึงถามถึงอ่ะเขาก็เจ้าชู้ใช่เล่นนะคะ ก็ถึงได้ว่าไงทำไมมันก้ำกึ่งกับคุณนี่ถึงแบบว่าเอ้ยอยากเริ่มต้นแต่ว่า ก็อยากจบเหมือนกันถามว่าสรุปแล้วจะยังไงเขาก็เงียบไงเพราะว่าเขามีคนอื่นเข้ามา รู้สึกว่าคนของเขาอ่ะจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอย่างเดียวไม่ได้สนใจเรื่องของความรักอาหารการกินหรือว่าอะไรไม่ค่อย ใส่ใจดูแลเหมือนแต่ก่อนจากเมื่อก่อนนี้เคยแบบเอ้ยมีอันนู้นอันนี้ไว้เตรียมรอเนาะ อาหารการกินของโปรดอะไรอย่างนี้ก็คือแบบว่าเจอหน้ากันก็เอาเงินมาหรือไม่ก็มีเงินไหมเขาก็เลยเบื่อไงเบื่อก็ ไปหาความสุขสำราญดีกว่าประมาณนี้ค่ะทีนี้จะขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปไหนมาดูซิอะไรที่ไม่ดีเป็นแป๊บเดียวอะไรที่ดีอุ้ยเป็นนานค่ะเพื่อนๆไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีสองสิ่งให้คุณเลือกเลือกดีๆนะคะอาจจะได้พบเจอ ของถูกใจหรือไม่ก็เฮ้ยบทจะมาก็มาพร้อมกันพร้อมไม่มานี่ก็ไม่มีเลยอย่างนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าด้วยการที่คุณเป็นคนที่เก่งปฏิภาณไหวพริบดีฉลาดคุณเป็นคนที่ สมบุกสมบันอึดถึกทนหรือไม่ก็เจอปัญหามรสุมชีวิตมาคุณก็ต่อสู้แบบว่าไม่ย่อท้อจนผู้ชายอกสำสองหรือว่าผู้ชายแท้ๆเลยเขายังมองแล้วก็ชมคุณว่าคุณนี่เก่งเยี่ยมมากเลยทำได้ไงวะขนาดเขายังทำไม่ได้เลย มันเป็นงานอะไรที่ท้าทายก็ได้ท้าทายความสามารถอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณก็สามารถที่จะทำได้อะ คนอื่นก็อึ้งไปเลยค่ะ ถ้าอยากบอกอยากสื่อสารว่าบางท่านบางรายเดี๋ยวจะมีโชควาสนาโชครางวัลใหญ่หรือก็ได้หรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบโชคดีอ่ะมีความสุขตอนนี้เพื่อนๆมีบุญเก่าคอยหนุนนำส่งให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งนานานับประการหรือว่า คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือจากเมื่อก่อนนี้ที่เราเคยรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเดียวดายตอนนี้ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะคุณจะได้พบเจอคู่แท้รักแท้แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้เริ่มต้นใหม่มันเป็นโอกาสแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะทีนี้เราจะมาถามโรแมนเจอร์กันว่าแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ยไหนมาดูซิโรแมนเจอร์บอกว่า เขาบอกว่าให้รักตัวเองก่อนเลย อย่าเอาใจไปให้ใครทั้งหมดอย่าเชื่อ ให้ใช้หลักคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาบอกเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณว่าเฮ้ยคนของคุณเนี่ยไป อ่อยไปเฟิดใคร ไปพันไม้เลื้อยอะไรเงี้ยกับใครเดี๋ยวจะได้รับรู้นะคะ แต่อย่าไปเครียดมากเกินไปค่ะเพื่อนๆอะไรที่ดีเก็บอะไรที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปเพื่ออนาคตที่ดีและสดใส แล้วเพื่อนๆก็จะมี2กรณีคือจะพบเจอรักใหม่รักเก่าอะไรอย่างเงี้ยคนรักเก่ามาขอคืนดีคนรักใหม่ก็จะเข้ามาประมาณนี้ ก็เปิดใจนะคะ เปิดใจคุยกันคุณจะได้เจอ รักแท้ค่ะจะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันว่ามีอะไร เขาบอกว่า ไม่ต้องจ่ายอะไรให้เขาไม่เอา โจรกรรมเขาบอกว่าคุณขโมยอะไรไปเนี่ย ขโมยสิ่งสำคัญหัวใจเหรอ กลยุทธ์ ตรวจดวงชะตาคุณกับเขาตรวจดวงชะตาแบบเข้มข้นเหรอคะกรวดน้ำอยากให้ทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ ใส่บาตร แล้วก็กรวดน้ำค่ะ ให้ถึงตัวเราเทวดาประจำตัวเราแค่นี้ก่อน ไม่รับฟังทำไมเกิดอะไรขึ้นไม่รับฟังเลย อ๋อไม่ฟังเลยก็เลยมีการโต้เถียงโต้แย้งกัน อยากทำตามคำมั่นสัญญาเคยสัญญาอะไรกันไว้ เรียนรู้คุณกำลัง เรียนรู้หนังสือหนังหาตำรับตำราอะไรหรือเปล่าโอเคคุณแต่งตัวดูดี perfect ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปแต่ถ้าเกิดท่านใดรู้สึกว่าอุ๊ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมและฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ทำนายดวงให้ฟรีถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟังหัวข้ออะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะคะ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่า ความคิดความฝันของเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นจริงได้ในอนาคตเชื่อในศักยภาพของเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆเนี่ยทำได้ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีความเชื่อมั่นมีความหวังแล้วก็ศรัทธาว่าปาฏิหาริย์มีจริงแล้วก็ปาฏิหาริย์จะปรากฏขึ้นก็คือใช้กฎแรงดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วก็จะประสบความสำเร็จค่ะทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า เพื่อนๆคะเพื่อนๆอย่าตัดตอนยอนอย่าทำอะไรล่าช้าเดี๋ยวไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ความอิ่มเอมแล้วก็ความชุ่มชื่นกายใจรอเพื่อนๆอยู่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากเพื่อนๆเนี่ยพูดจาตรงไปตรงมาพูดจริงใจพูดแบบเปิดเผยเลยแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะมีความบริสุทธิ์แล้วก็ มีความไร้มลทิน จากเมื่อก่อนนี้ที่มีคนใส่ร้ายป้ายสีนะเดี๋ยว ความจริงจะปรากฏขึ้นแล้วพวกนั้นมันจะเงิบไปเลย แล้วเพื่อนๆก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทิน คนพวกนั้นก็จะโดนตราหน้าว่าว้ายขี้ตู่ขี้โกงหรือไม่ก็ขี้จ๋าอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆจะไม่มีภัยเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันภัยให้กับเพื่อนๆนะคะ ทีนี้จะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีกันย์ราศีธนู ราศีสิงห์ราศีเมษขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันขออนุญาตเก็บค่ะของเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า เงียบๆแบบนี้เขามีใครซ่อนอยู่ไหม ขออนุญาตตอบตามจริงตอบตามตรงตอบตามหน้าไพ่นะว่า เขาไม่ได้มีใครแอบซ่อนแต่ว่าเขามีปัญหากับ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ จะต้องเป็นคดีความหรือจะต้องแบบว่ายังไง มีเรื่องที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลหาหลักฐานอะไรเงี้ยต้องมัดตัวให้ได้ก่อน ประมาณว่ายัง กลิ้งได้ยังแถได้ยังไปได้แต่ว่าเขา ก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มหรือเปล่า ต้องเหมือนกับแบบว่าคุมประพฤติหรือว่า ดูสอดส่องดู คนคนนี้ไว้ แล้วเขาก็มีการเงียบนิ่งใส่คุณอาจจะมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารมีการกันคุณออกไปจากชีวิตก็คือแบบว่าเงียบๆแบบนี้ก็คือเขาเงียบใส่เพื่อนๆใช่ไหมเพราะว่าเขาอะต้องมีเรื่องที่ต้องทำไงเขาจะต้องจัดการเรื่องของเขาก่อน มองว่าการลงสนามแข่งครั้งนี้เขาต้องชนะหรือว่าการดำเนินการครั้งนี้เขาต้องเป็นฝ่ายชนะหรือมีบททดสอบแล้วก็มีการ วิ่งเต้นเส้นสายอะไรเงี้ยแต่เขาต้องชนะให้ได้ เรามองว่าเขาอะ กับคนของเขาที่ชัดเจนเงี้ยแอบจับโป๊ะแตกกันได้มากกว่ามีการหลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้เปลแล้วมันก็ หลอกทรัพย์สมบัติหวังทรัพย์สมบัติฮุบสมบัติอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จริงใจเลยแล้วก็มาใส่ร้ายป้ายสีพูดจากันเสียหายอะไรอย่างงี้เหมือนกับแบบว่าหลอกให้ทำงานก็ได้ แล้วก็มาจับกันได้ตอนหลังก็เลยแบบเฮ้ยอย่างนี้ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกันตรงๆจริงๆจังๆเลย ก็คือเขาก็หัวร้อนแล้วแหละ พูดจาแบบเปิดเผยจริงใจกันมาเลย โตๆกันแล้วอะไรอย่างงี้ตัดสินใจมาว่าจะเอายังไง เขาก็ไม่ไหวแล้วอะคือต้องคุยกันละมาคุยกันแบบจริงใจจริงจังกันไปเลยเปิดหน้าคุยกันมา แล้วก็ ความคิดคือเปิดรับฟังความคิดแบบขอความจริงพูดตรงๆไม่ชอบอ้อมค้อมจะเอายังไงสถานการณ์เนี่ยมันเรื่องใหญ่บานปลายใหญ่โตแบบนี้ มัวแต่นิ่งเงียบอยู่แบบนี้ขัดแข้งขัดขากันทำให้ เสียระบบเสียงานหรือไม่อาจจะทำให้เขาขายหน้าก็ได้นะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ทนแล้วนะจากที่เมื่อก่อนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายเงียบนิ่งเดินหนีหรือไม่ก็แล้วแต่เลยคนของเขาจะทำอะไรยังไงก็ยอมแต่ตอนนี้ไม่ยอมแล้วนะ ก็มีการ งัดหลักฐานแล้วก็ เอาเรื่องนู้นนี้นั้นมาบางท่านบางรายนี่ ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าไป คุยกันที่ หน่วยงานราชการก็ได้นะคะแบบว่า จะเอายังไงว่ามา คิดตัดสินใจมาเลยแต่เขาอะตัดสินใจแล้วคิดเร็วทำเร็วแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจแล้วคือคนคนนี้ถ้าลองรักก็รักจริงแต่ถ้าเกิดลองได้เกลียดก็เกลียดแรงเหมือนกัน ก็มีการฟาดฟาดกันว่ากันว่าเอ้ยหลอกกันอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเขาก็ทำงาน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  <laughs> เอาเวลาแบบนี้ไปทำงานแต่ว่ามีการโมโหกันโกรธกัน กับคนของเขาอ่ะไม่ได้นั่นหรอกก็แบบเอ้ยว่ากันไปแล้วก็คุกรุ่นอยู่ในใจก็ ทำไงได้ก็ทำงานทีนี้จะมาถามว่าเขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไง ตอบตาม topic ไปแล้วเนาะว่าเขาไม่ได้แอบซ่อนใครไว้แต่ว่ามีปัญหา เขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไงเขารู้สึกว่า อยากจะยื่นโอกาสยื่นความสัมพันธ์ดีๆแล้วก็นึกถึงวันเวลาเก่าๆที่มีคุณกับเขาอยู่ด้วยกันอาจจะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ภาพบรรยากาศเก่าๆมันกลับคืนมาเขารู้สึกกับเพื่อนๆยังไงเนี่ยรู้สึกว่าอยากส่งดอกไม้อยากส่งอะไรกำลังใจอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าอยากให้เพื่อนส่งกำลังใจให้เขาอยากมาหาถึงเรือนชานบ้านท่านอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขร้องเล่นเต้นรำหรืออาจจะอยากพาไปเที่ยว หรือว่าอยากพาไป นั่งดื่มหรือว่าทานอาหารแล้วก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยอบอุ่น ร้องเล่นเต้นรำ รู้สึกกับคุณยังไงรู้สึกว่า อยากให้มีทางแสงสว่างเข้ามาหาคุณจังรอมานานแล้ว คุณเปิดโอกาสให้เขาได้ไหม รอมานานแล้วอ่ะคุณจะเปิดโอกาสเมื่อไหร่ รู้สึกกับคุณยังไงรู้สึกว่า เนี่ยจริงๆอ่ะเขารู้สึกว่า ถ้าเกิดไปร้านอาหารหรือว่าสถานบันเทิงหรืออะไรที่มันมีเพลงอ่ะ ก็นึกถึงวันเวลาหรือช่วงเวลานั้นที่เพลงตอนนั้นมันดังก็ได้แล้วก็นึกถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณส่งให้เขาเขาส่งให้คุณก็ได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกกับคุณยังไงรู้สึกว่าการที่มีคุณอยู่อ่ะมันเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็แฟนในเวลาเดียวกันได้ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าคุณจะออกงานเลี้ยงงานสังสรรค์ แล้วเขาก็อยากให้คุณเนี่ยออกงานเลี้ยงงานสังสรรค์คืออยากให้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางฝ่ายไหนก็อยากไปพร้อมๆกัน เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าคุณไม่เจ้าชู้ <laughs> เขาเองนี่แหละที่เจ้าชู้แล้วก็ ไปชอบคนนู้นอ่อยคนนี้แล้วก็บทสุดท้ายก็ทำให้เสียคุณไป แต่ตอนนี้อยากให้เกิดถ่านไฟเก่าเกิดขึ้น เขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ขังตัวเองก็ได้นะขังตัวเองไว้ในมุมของตัวเองอะ่ะ ไม่อยากพูดคุยเป็นมนุษย์ถ้ำแต่ว่า คอยสอดส่องเพื่อนๆอยู่อะไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่ รู้สึกกับเพื่อนๆยังไงรู้สึกว่าเพื่อนๆนี่ดื้อจังเลยนะทิฐิไม่ยอมลงให้เขาเลย ยอมเขามั่งก็ได้ มีแต่ <laughs> ขัดแย้งหรือว่าเขาอาจจะขัดแย้งคุณก็ได้เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่น่าดื้อด้านกับคุณเลย ตอนนี้คุณก็เลยเป็นที่หมายตาหมายใจหมายปองของคนอื่นไปแล้วดูสิถ้าเกิดเขาจะเข้าไปในชีวิตคุณนี่ก็คือไปรับบัตรคิว ใครๆก็อยากได้คุณไปครอบครองเพราะว่าตอนนี้คุณออร่าจับมากแล้วก็น่ารัก เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าคุณมีเรื่องอะไรเครียดหรือเปล่า เครียดซีเรียสหรือว่าเขาทำให้คุณเครียดไหม เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นคน จบปัญหาที่มันวุ่นวายอะไรเงี้ยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขัดแย้งระหว่างคุณหรือว่าเรื่องรักสามเศร้าเรื่องอะไรนี่แหละทุกอย่างเขาจะต้องเป็นคนจบมัน เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องมีสภาพที่ เครียด คิดมากคิดหนักปวดหัวปวดตาปวดใจแล้วก็ทำให้คุณไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้คุณมีความสุขมากกว่าเขาอยากมาหาคุณอ่ะ ยานพาหนะของเขาก็ออกแนวโทน สีอะไรเนี่ยส้มๆเหรอส้มสี ครีมขาวเทาดำ เทาเข้ม สี ควันบุหรี่ก็ได้ค่ะ เนี่ยประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยเพื่อนๆคะถ้าอะไรที่ดีอุ้ยเป็นนานอะไรที่ไม่ดีก็แป๊บเดียว ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แล้วเพื่อนๆอย่าไปเครียดซีเรียสมันสิ อย่าไปเครียดมันนะคะ เริ่มต้นใหม่ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย คือว่าโปรเจกต์ของคุณเนี่ยมากมาย แต่ว่าไม่เริ่มลงมือปฏิบัติอะไรเลย อาจจะอยู่ในช่วงที่ ปลดแอกแล้วก็กินดื่มเที่ยวหรือไม่ก็สังสรรค์หรือไม่ก็ ชีวิตของเราเป็นอิสระแล้วไง ก็อยากจะทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ หรือว่าไม่อยากจะทำอะไรใช้ชีวิตอิสระให้เต็มที่ มันก็เป็นเรื่องดี แต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ลงมือปฏิบัติ ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นช้านะคะ ความชัดเจน ความสำเร็จหรือว่าความสมหวังไม่เกิดขึ้นแน่นอน ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าทำอะไรได้แบบนั้นนะคะ แบบถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดทำก็ประสบความสำเร็จ ทำดีก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี ทำอะไร ที่ไม่ดีก็ได้รับผลตอบแทนที่ไม่ดี ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากได้อะไรที่มันดีๆ เราต้องทำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะได้เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งฉลาด อบรมคนในปกครองเป็นอย่างดี เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สมบูรณ์ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยไม่ดีเลยอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วอะ เพื่อนๆเนี่ย เป็นคนที่สมบูรณ์ perfect แล้วอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้ว ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะมีความสุขสำราญแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเพื่อนๆจะสุขสบายขึ้นจากกว่าแต่ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง Lord Angel กันว่าแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ยไหนมาดูสิ Lord Angel บอกว่าคุณนะเป็นคนน่ารักสมควรได้รับความรักที่ดีๆแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาของง้อขอคืนดี อยากให้เพื่อนเปิดใจนะเปิดใจคุยค่ะ อย่ามีหน้ากากปิดบังอำพรางซ่อนเร้นไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนคุณกับเขาเคยเป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนเลย แล้วก็คู่ครองคนรักของคุณ จะ return กลับเข้ามา เพราะว่าคุณน่ารัก เขาไปเสาะแสวงหามาแล้วแหละไม่มีใครน่ารักเท่าคุณ ทีนี้เราจะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไหนมาดู หักดิบเขาจะหักดิบให้ถ้าเกิดเขา ดูดเนี่ย นะคะอันเนี้ย เขาจะหักดิบให้ ถ้าคุณไม่ชอบเขาจะทำให้ แต่อยากจะเตือนว่าท่านใดที่เนี่ย ดูดบุหรี่อะไรอย่างงี้นะถ้าเกิดอยากเลิกให้โทรไปที่อะไรอะ ที่สายด่วนที่เขา ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่ยาเสพติดอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะมียาให้ทานน่ะถ้าเกิดเลิกเลยหักดิบน่ะมันจะเป็น อะไรนะ ไขมันทาเหรอพอกตับทำให้ตับ แข็ง แต่ถ้าเกิดเราอยากเลิกจริงๆอ่ะโทรไป search ไปในเน็ตก็ได้นะคะ หรือว่าถาม สาธารณสุขอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่า search ไปในเน็ตก็ได้ว่าอยากเลิกบุหรี่อย่างเงี้ย ต้องโทรไปที่ไหนจะมีสำนักงานบอกแล้วก็จะมียาให้ทานละลายไม่ให้ ไอ้ส่วนที่เป็นตรงนั้นน่ะมันไปพอกตับทำให้เราตับแข็งอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลิกได้ก็ดีนะคะเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างด้วยเขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเลยแล้วจะต้องมาเป็น อะไรที่มันไม่ดีเลยอ่ะมันไม่ยุติธรรมสำหรับคนใกล้ชิดของคุณนะคะ เขาอยากจะบอกว่าคุณเนี่ย ไปไหนก็ต้องแบกคุณไปด้วย เขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษทำอะไรผิดไป ขอโทษ เขาบอกว่าตอนนี้คุณมีความสุขสำราญเนาะบำรุงบำเรอหรือไม่ก็สปาหน้าผมอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะเข้าร้านเสริมสวยเสริมหล่อ มีการเข้าสังคมก็ได้เอ้ยก่อนเข้าสังคมก็ต้อง เต็มที่กับความสวยความงามความหล่อเขาบอกว่ามือที่สาม ใครมีมือที่สามอยากหาเวลาอยากให้มีเวลาคุยกันหน่อย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทางไหนอาจจะกลัวกลัวกล้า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 กลัวกลัวแล้วก็แอบมองแอบส่องแอบตามแอบไปแอบมาก็คือ มอคอไปดอค่ะ <laughs> ระวังนะคะ เขาอยากจะบอกว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะฝนตกลมแรงอะไรอย่างนี้ อาจจะช่วงนี้ลมแรงก็ระวังด้วย เขาอยากจะบอกว่าเขาทำอะไรของที่คุณรักอะไรเงี้ยตกหล่นเสียหายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาขอโทษถ้าเกิดคุณรู้คุณต้องโกรธแน่เลยอย่างงี้ ทีนี้ฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆอะไรไม่ดีไม่เก็บนะคะสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสรวยเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย แล้วก็ถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังและยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันแล้วเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี เราลืมอันนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าท่านใดอยากฟังหัวข้ออะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะคะ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่า เพื่อนๆคะมันมีภาพมารยามีการลวงหลอกอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูให้ดีๆนะคะมองให้ชัดเจน และเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้เองว่า อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องหลอกหรือว่าคนเนี้ยมาดีหรือว่าคนเนี้ยมาหลอกเอาถ้าการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณน่ะสามารถที่จะ ยกระดับมาตรฐานของชีวิตคุณได้หรือว่าเลือกได้ที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ เลือกอะไรที่มันดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่ามันมี2กรณีอยากให้เพื่อนเนี่ยถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่า เห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้นะก็อย่าทำแบบนั้นควรมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คืออยากให้เพื่อนเนี่ยออกห่างๆคนที่เห็นแก่ตัวออกมาเพราะว่าคนพวกเนี้ยไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่รู้จัก ความพอดีหรือว่า ไม่รู้จักความเมตตาอะไรกับใครหรอกก็อย่าอยู่นะคะเสียเวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันอยากบอกอยากสื่อสารว่ามันมีความปลอมแปลงแล้วก็ มันมีอะไรที่ เราจะต้องใช้หลักคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีเมถุนราศีพฤศจิกราศีมีนแล้ว ก็ราศีพฤษภกันมังกรขอจบการทำนายของเพื่อนๆแค่นี้นะคะคลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะเป็นการทำนายดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงไปว่าพลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงกันส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วอาจจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยไม่ตรงทั้งหมดก็ทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีไปอะไรไม่ดีไม่เก็บนะคะ สำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราก็ขอมีความสุขสำเร็จสดใสเรื่อยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ